สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ อ่ะ วันนี้ แม่หมอเอาอะไรมาให้ดูเพลินๆเนาะ เป็นสัญญาณภัยธรรมชาตินะคะ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ ถ้าใครอยากจะดูหน้าแม่หมอ อันนี้นะ นี่หน้าแม่หมอค่ะ อ่ะ หน้าสด หน้าสด <laughs> ใน Facebook เพิ่งจะลงให้เมื่อเช้านี้ จริงๆ อันนี้ถ่ายเมื่อปีก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ จำไม่ได้ ปีที่แล้ว น่าจะปีที่แล้วนี่แหละค่ะ ถ่ายเล่นกับพี่สาวนะ ถ่ายเล่น TikTok กับพี่สาวเนี่ย หน้าสดๆค่ะ ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไร ทำไมแป้งก็ไม่ใส่ไม่อะไรทั้งนั้น อ่ะ อยากเห็นหน้าสดก็ตามนี้เลยนะ ทีนี้ เรามาดู วันนี้จะมาดูสัญญาณ ธรรมชาติ เตือนภัยเนาะ แม่หมอลงรูปที่เป็นรูปหน้าสด มันอาจจะมีย้อนไปสัก 2-3 ปี 3-4 ปีที่ผ่านมานะคะ เผื่อใครอยากได้รูปหน้าสด ไม่อยากได้รูปที่แต่งแอป คือแม่หมอชอบเล่นแอปไง คุณสามารถเอารูปแม่หมอไปกันผีได้ค่ะ กันผีกันอสูรได้ เพราะผีอสูรกลัวแม่หมอ เพราะแม่หมอลงมาปราบอสูรปราบผีเนาะ วันนี้เรามาดูภาพเล่นๆกันดีกว่าเนาะ เป็นอะไรที่แบบเป็นความรู้ทั่วๆไปนะ สัญญาณธรรมชาติเตือนภัยมีอะไรบ้าง มันเป็นสัญญาณท้องฟ้านะคุณ เวลาคุณจะดูภัยธรรมชาติเนี่ย ให้คุณดูท้องฟ้าดูสัตว์ แค่นั้นนะคุณก็รู้แล้วแหละ บางทีคุณอาจจะไม่ต้องรอแจ้งเตือนเลย แค่คุณดูท้องฟ้ากับดูสัตว์คุณก็รู้แล้วแหละว่าภัยจะมาหรือไม่มา ถ้าคุณเห็นท้องฟ้าลักษณะแบบนี้มันคือสัญญาณที่ว่ามันจะเกิดภูเขาไฟระเบิด สัญลักษณ์มันก็อยู่แล้วเนาะ ภูเขาไฟระเบิด แล้วภูเขาไฟระเบิดสิ่งที่จะตามมามันคืออะไรล่ะ ถ้ามันระเบิดใต้น้ำหรือระเบิดใกล้ๆ แหล่งเมือง สิ่งที่จะตามมาก็คือแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแล้วก็ตามด้วย คลื่นสึนามิ นั่นแหละค่ะ มันก็จะต่อกันเป็นทอดๆ คุณก็สังเกตนะ สังเกตรูปเมฆ เมฆเป็นหลัก ถ้าคุณเห็นท้องฟ้าแล้วมันเป็นรูปตาน้ำที่แม่หมอลงเฟซเสมอว่า วันนี้เห็นตาน้ำขึ้นมานะ พอแม่หมอลงปุ๊บ อีกสักไม่เกินกี่ชั่วโมงอ่ะ ไม่กี่ชั่วโมง หรือไม่ก็ไม่เกินวัน 2 วันอ่ะ น้ำจะมาทันทีค่ะ อยู่ที่ว่าตาน้ำอ่ะมันจะใหญ่หรือมันจะเล็กขนาดไหน คุณสังเกตก้อนเมฆอ่ะ ถ้ามันอึมๆคึมๆ หรือว่าเมฆมองไปสักส่วนหนึ่งแล้วคุณเห็นคล้ายๆกับลูกตาคนอ่ะ ตาใหญ่ๆนะ อันนั้นคือตาน้ำนะคะ ไม่เกิน2วัน3วันนะคะ ยังไงน้ำก็มาจะมาแรงจะมาน้อยจะมาเบาก็อยู่ที่ขนาดของตานะ คุณก็ไปสังเกตเอาเองนะ ปกติถ้าใครติดตามเฟซนารีพยากรณ์นะ เฟซแม่หมอบ่อยๆเนี่ยแม่หมอจะเวลาถ่ายรูปลงตาน้ำอ่ะ แม่หมอจะขึ้นเลย เฮ้ยเห็นตาน้ำอีกแล้วนะ ตาน้ำมาแล้วนะ อีกไม่เกิน 2-3 วันอ่ะ น้ำท่วมมาแล้วค่ะ ถ้าตาเล็กๆก็จะเป็นฝนธรรมดา แต่เหมือนว่าเขาจะมีอะไรนะให้หยุดให้ปิดเล่นเฟซเหรอโอ้ยแย่ละ <laughs> อุตส่าห์เตือนภัยพิบัติในเฟซได้ ทีนี้จะไปเตือนที่ไหนดีล่ะ TikTok มันก็ไม่ค่อยให้เท่าไหร่ YouTube พูดเยอะก็ไม่ได้อีก ต่อดีกว่า ต่อไปถ้าคุณเห็นท้องฟ้าที่เป็นแบบสีแบบ สีส้มๆอ่ะแล้วคุณความรู้สึกนะใช้จิตความรู้สึกของคุณดูนะเวลาคุณมองทำจิตให้มันนิ่งๆเหมือนเวลาคุณดูหนังอ่ะ หรือคุณจ้องอะไรสักอย่างคุณจะมีสมาธิอยู่กับสิ่งนั้น ถ้าคุณเพ่งไปแล้วคุณมีความรู้สึกว่าอากาศมันแห้งแห้ง แห้งแบบผิดปกตินะแล้วออกสีส้มๆแดงๆนั่นน่ะ แผ่นดินจะไหวไม่ต่ำกว่า6ริกเตอร์นะคะถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นอย่างคราวที่แล้วที่ 6.3 ริกเตอร์ที่เชียงรายเนี่ยวันนั้นแม่หมอมองท้องฟ้า แล้วแม่หมอก็บอกที่บ้านว่าเหมือนแผ่นดินจะไหวนะ เพราะอากาศมันแปลกๆคือวันนั้นแม่หมอยังต้องไปเปิดร้านอยู่ไงปรากฏว่าเย็นวันนั้นบ่ายวันนั้นแผ่นดินไหวที่เชียงราย 6.3 ริกเตอร์ก็กระเทือนถึงที่แม่หมออยู่ที่เชียงใหม่นะคะโอ้โหแม่หมอกำลังอยู่กลางถนนพอดีเกาะเสาไฟฟ้าเลยค่ะนะ ถ้ามันเป็นลักษณะเนี้ยแผ่นดินมันจะไหวจะแผ่นดินจะไหวนะ ต่อ ถ้าคุณเห็นมดแม่หมออาจจะสลับไปสลับมาตามรูปนะถ้าคุณเห็นมดอ่ะมันขนอาหารอ่ะขึ้นที่สูงอ่ะ ปกติมดมันก็จะอยู่ข้างล่างนะอยู่ใต้ดิน อยู่พื้นทั่วๆไปแล้วแต่มันจะชอบอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันขนกันเป็นรังๆๆๆขนที่สูงแสดงว่ามันรู้ว่าสัญชาตญาณของสัตว์มันรู้ว่าข้างล่างพื้นจะอยู่ไม่ได้มันต้องขึ้นที่สูงคือน้ำมันจะท่วม นะ ขนาดมดอ่ะมันยังตุนเสบียงอาหารไปคุณตุนเสบียงอาหารแล้วก็ขนหนีละแล้วคุณเป็นคนนะคะคุณจะไม่คิดจะตุนเหรอถ้าคุณมีเงินคุณก็ตุนค่ะแต่ถ้าไม่มีแบบแม่หมอก็ไม่ต้องตุนปล่อยมันค่ะอะไรจะเกิดก็ช่างมันเถิด <laughs> นะ ตายอย่างมีความสุขกับคุณเราไม่ต้องตายแบบถูก ถ้าเกิดภัยพิบัติมาแล้วใครสักคนหลายๆคนที่แบบไม่รู้จะไปทางไหนน่ะมันให้ตุนมันก็ไม่มีเงินใช่ป่ะทุกวันนี้จะกินมาม่ามื้อนึงยังขัดสนอยู่เลย ก็แนะนำนะคะว่าหาน้ำอร่อยๆนั่งจิบ อย่างแม่หมอก็คงจะจิบชาร้อนกับอาป้าแม่หมอนะคะจะถล่มดินจะทลายอะไรก็ช่างมันเถอะว่าตายก็ตายอย่างมีความสุขอะค่ะตายกับครอบครัวอย่างมีความสุขดีกว่าที่จะออกไปให้รถมันทับตายคนมันเหยียบตายนะคะ นะ อันนี้ความคิดแม่หมอนะอันนี้คือภาพที่มดเนี่ยมันขนขึ้นไปนะ ขนรังขนลูกขนอาหารขึ้นไปข้างบนนะคือมันหนีน้ำมันหนีน้ำนะคะ ถ้าคุณเห็นสัตว์มันทำสงครามกันอ่ะ อาป้าแม่หมอเคยเล่าว่าสมัยเมืองจีนเมื่อแต่ก่อนในหมู่บ้านเขาเห็นกบอ่ะ กบแบบถือเอาใบไม้อ่ะเอาใบไม้กับเอาต้นหญ้ามาเป็นโล่กับดาบอ่ะแล้วก็ฆ่ากันตายนะคุณฆ่ากันตายแบบกบนะตายกันเป็นกองทัพกองทัพจริงๆอ่ะมันสู้กันเป็นกองทัพเลยอ่ะ แล้วนั่นก็สู้กันจริงๆนะหลังจากนั้นนะคะ มันเป็นเตือนสัญญาณว่าคนมันจะทะเลาะกันนะคะอะไรแบบนั้นนะคุณก็ดูสัตว์ได้นะ สัญญาณแบบนี้คุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยพายุมันจะมาไหมฝนมันจะมาไหมขนาดนกมันยังอยู่ไม่ได้หรือว่าแผ่นดินมันจะไหวหรือเปล่าบางทีอะไรที่มันเคยอยู่แล้วมันอยู่ไม่ได้นะแสดงว่าตรงนั้นนะสภาพอากาศมันเกิดการแปรเปลี่ยนหรือว่าคลื่นแม่เหล็กอย่างที่สัตว์ที่มันเดินเป็นวงกลมอะที่คุณเห็นข่าวไหมสัตว์ที่มันเดินเป็นวงกลม คือสัตว์น่ะเขาจะรู้เขาจะมีสัญชาตญาณเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กสนามแม่เหล็กแกนโลกนะคะถ้าแกนโลกมันมีการปรับเปลี่ยนไปน่ะ แน่นอนที่สุดว่า สัตว์มันจะรู้ค่ะมันจะหลงทิศทางอ่ะมันจะวนอ่ะมันจะหมุนวนอ่ะ อันนั้นหมายความว่าเขากำลังจะบอกเราว่าเฮ้ย แกนโลกมันกำลังจะเปลี่ยนนะ มันกำลังมีปัญหานั่นหมายความว่าภัยพิบัติมันกำลังจะมาคือสัญชาตญาณของสัตว์น่ะเขาเตือนเราก่อน บางคนก็อาจจะมอง ตีเป็นเรื่องตลกไปอันนี้ก็แล้วแต่เนาะ อย่างนกถ้ามันอยู่ดีๆบินกันเป็นฝูงใหญ่ๆไม่ใช่บินกลับรังตอนเย็นนะบินแบบผิดปกติแสดงว่าสภาพอากาศตรงนั้นอ่ะ มันจะต้องเกิดพายุมันจะต้องเกิดแผ่นดินไหวหรือมันจะต้องเกิดอะไรสักอย่างแหละที่มันจะอยู่ไม่ได้คุณก็อย่างน้อย เตรียมเสบียงอาหารของกินเสื้อผ้าน้ำเครื่องนุ่งห่มอะไรเอาไว้ชั้นล่างอ่ะที่มันเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณสามารถที่จะขนออกไปได้ทัน นะ ขนมปังน้ำดื่มอะไรเงี้ยแล้วเงินมือถืออะไรเนี่ยก็เอาไว้ใกล้ๆกับมือใกล้ๆกับตัวสำคัญอย่างหนึ่งนะภัยพิบัติส่วนใหญ่นะถ้าเป็นแผ่นดินไหวเนี่ย หรือว่าน้ำป่าไหลเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาเวลากลางคืนนะเวลากลางคืนโดยเฉพาะแผ่นดินไหวเสร็จถ้าคุณหนีออกไปเสร็จสิ่งที่จะตามมาคือฝนมันจะตก เพราะอากาศมันแปรปรวนไงอากาศมันเกิดจากความกดอากาศที่แตกต่างกันมันก็เลยความร้อนมันทำให้แผ่นดินมันปะทุแยกออกจากกันดังนั้นร้อนปะทะเย็นฝนมันก็จะตามลงมาแล้วมันมักจะเกิดช่วงรอยต่อตีสองอะช่วงตีสองจะเป็นช่วงที่หนาวจัดใช่ไหมอากาศเย็นจัดช่วงบ่ายสองก็คืออากาศร้อนจัดช่วงตีสองอากาศร้อนจัดสภาพที่อากาศมันแปรปรวนช่วงนั้นอาจจะเกิดแผ่นดินไหวได้ง่ายที่สุดและอากาศจะแปรปรวน ดังนั้นร่มผ้าห่มของกินเต็นท์เสื้อกันหนาว คุณควรจะเอาไว้นอกบ้านที่มันแบบ เตรียมให้พร้อมนะคะอย่างน้อยๆผ้าห่มสักผืนหนึ่งนะพกติดตัวไปนะแม่หมอบอกคนในครอบครัวเสมอนะถ้าแผ่นดินไหวปุ๊บคว้าเงินคว้าทองคว้ากระเป๋าเสร็จแล้วแล้วอย่าลืมคว้าผ้าห่มติดตัวไปด้วยหนึ่งผืนเพราะสภาวะอากาศข้างนอกมันจะแปรปรวนทันที เป็นไปได้ก็พกร่มถ้ามีเต็นท์ก็เอาเต็นท์ไปด้วยก็ดีนะแต่ถ้าไม่ได้อย่างน้อยผ้าห่มผืนหนึ่งกันหนาวนะคะนะ เพราะอากาศมันจะเย็น ส่วนใหญ่ <laughs> เวลาแผ่นดินไหวทีไรนะครอบครัวนี่ วิ่งออกไปกันหมด สุดท้ายแม่หมอก็จะวิ่งเข้าบ้านเพื่อจะไปขนผ้าห่มออกมา ช่วงที่มันหยุดชะงักช่วงหนึ่งอะค่ะก่อนที่มันจะตุ้มอีกทีหนึ่งอะต้องรีบให้ทัน ปลา อันนี้ปลาพญานาคใช่ไหมของต่างประเทศถ้ามันขึ้นมาทีไรสัญญาณเตือนสึนามิมาทุกทีใช่ไหมคะคือปลาพวกนี้เป็นปลาที่อยู่ในน้ำลึกถ้าข้างล่างมันมี แรงความร้อนหรือแรงสั่นสะเทือนที่ผิดปกติเกินที่มันจะรับได้น่ะมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนแสดงว่าข้างล่างจะมีอะไรผิดปกติแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม ความร้อนที่ผิดปกติปลามันอยู่ไม่ได้แรงสั่นสะเทือนที่ผิดปกติคลื่นที่มันสูงผิดปกติ ปลามันอยู่ไม่ได้ปลาที่มันอยู่ลึกๆมันอยู่ไม่ได้ก็แสดงว่าแผ่นดินมันจะไหวข้างล่างแน่นอนมันจะเกิดคลื่นสึนามิตามมา ตามนี้เนาะต่อก็มีหลายรูปปลาเห็นไหมปลาขึ้นมาเกยตื้นกันเพียบเวลาแม่หมอเห็นภาพปลาแบบเนี้ยแม่หมอจะคิดถึงภัยพิบัติประเทศไทยที่โดนนะคะ คือมันซัดไปทั้งเมืองกรุงเทพอะตึกรามบ้านช่องรถอะไรมันซัดไปหมดเลยอะและไอ้คลื่นสึนามิที่มันซัดเข้าไปสองฝั่งอะ ภาพที่แม่หมอเห็นเป็นแบบนี้เลยแต่คือคนไม่ใช่ปลาคือคนที่มันนอนเป็นลักษณะแบบนี้คุณ มันภาพยังติดตาจนถึงทุกวันนี้นะ แล้วแม่หมอไม่ได้นิมิตครั้งเดียวนะมันนิมิตหลายๆครั้งบ่อยๆด้วยเอาไว้เดี๋ยวแม่หมอพูดในนารีสารพัดเรื่องเล่าอ่ะพูดประวัติส่วนตัวเดี๋ยวพูดถึงเรื่องภัยพิบัติก็จะมีภาพให้ดูแหละค่ะ เตือนย้ำหลายปีหลายรอบด้วยนะ ต่อดีกว่าเนาะ เนี่ยอันนี้ก็ฝูงนกที่มันบินนะคะท้องฟ้าถ้าคุณเห็นมันขึ้นแบบเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของพายุอยู่แล้วแหละนะ ก็เตรียมตัวเลยถ้ามันเจอแบบนี้เนี่ยพวกนี้เป็นน้ำคลื่นน้ำทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ใช่หิมะตกนะ น้ำค่ะพายุ ลักษณะเมฆอันเนี้ยพายุสึนามิแบบเนี้ยก็ระมัดระวังตัวอย่ามองเป็นแค่สิ่งสวยงามสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของโลกไม่ใช่ละค่ะเขามาเตือนเรา สภาวะอากาศถ้ามันปกติ ธรรมชาติมันก็จะปกติถ้าสภาวะอากาศมันไม่ปกติธรรมชาติสัญลักษณ์เนี่ยมันก็จะไม่ปกติ นะอย่างเงี้ยภูเขาไฟจะระเบิดอย่างเงี้ยคุณก็ต้องสังเกตถ้าอย่างเงี้ยทะเลเพลิงอย่างที่แม่หมอเคยบอกใน Facebook ว่า ดินน้ำลมไฟมันจะปะทุกันแรงช่วงนี้เป็นยุคแห่งการกวาดล้างนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะช่วงนี้ไปจนถึงกลางเดือนหน้าประตูนรกเปิดอุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอนี่ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนไม่ว่างเพราะว่าเขาต้องเคลียร์ค่ะ เคลียร์ผีเคลียร์อสูรเคลียร์คนเพื่อเอาชุดใหม่ลงในขณะเดียวกันอสูรก็โผล่ขึ้นมาเต็มเลยเนาะเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะ ทีนี้ก็ตัวไข่ตัวมันนะ ก็ปริ้นรูปแม่หมอไปติดเอาเป็นยันกันได้ค่ะอย่างน้อยเป็นยันกันได้เพราะว่าอสูรเห็นมันคงไม่กล้าเข้าหรอกค่ะบ้านนั้นอ่ะ ก็พอๆกับอะไรนะเทพเจ้าปราบผีนั่นแหละค่ะประมาณนั้น อ่ะต่อถ้าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของไฟไหม้นะไฟไหม้ที่แม่หมอเคยเตือนว่าไฟมันจะไหม้เยอะเนี่ยตอนนี้เมื่อไหม้เป็นหลายเมืองแล้วนะหลายเมืองละกับแผ่นดินไหวที่มันค่อนข้างจะรุนแรงตามที่เคยเตือนว่ามันจะมีขนาด 10 ถึง 12 ริกเตอร์แล้วมันจะทวีขึ้นเรื่อยๆอย่ามองว่า 12 ริกเตอร์ในประวัติศาสตร์มันไม่มี เคยเกิดวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ของพรุ่งนี้แล้ว ลูกหลานจารึกในวันข้างหน้าก็บอกเอ้ยประวัติศาสตร์ไม่เคยเกิดนะ 10 ถึง 12 ริกเตอร์เห็นปะ วันนี้มันก็เป็นประวัติศาสตร์ของพรุ่งนี้ได้นะ อันนี้เกี่ยวกับไฟอันนี้พวกเกี่ยวกับไฟและภูเขาไฟระเบิดนะ อันนี้ก็สัญลักษณ์พวกนี้ ถ้าคุณเห็นสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะรุ้งกินน้ำเนี่ยอย่าไปมองว่าเฮ้ยมันเป็นธรรมชาติที่สวยสดงดงามนะ ไอ้รุ้งกินน้ำเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของน้ำที่กำลังจะมายิ่งรุ้งเยอะยิ่งจะมาเยอะตอน ถ้าคุณได้ดูรูปที่แม่หมอลงให้ในชุมชนน่ะ แม่หมอทำหลากหลายอาชีพมากนะปลูกเมลอนทำเกษตรกรเป็นแม่ค้าตลาดนัดทำมาหมดแล้ว ขายก๋วยเตี๋ยวขนมจีนขายมาหมดเลยค่ะ เวลาตอนที่แม่หมอปลูกดาวเรืองอ่ะปลูกดอกดาวเรืองดาวเรืองนี่มันเป็นศัตรูกับน้ำใช่ไหม ถ้าท้องฟ้าวันไหนมีรุ้งกินนะวันนั้นเครียดจัดเลยค่ะบ่งบอกว่าฝนมันจะมาแล้วแล้วเวลาฝนมาดอกเนี่ยมันจะมีปัญหาทุกทีมันจะส่งออกไม่ได้ สัญลักษณ์รุ้งไม่ใช่อะไรพอดีเห็นข่าวเมื่อเช้านี้เห็นมีรุ้งสวยสวยครอบเมืองเนี่ยน้ำนะคะมันจะครอบเมืองนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าเหมือนอาทิตย์ทรงกลดจะเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่นะไม่ใช่น้ำมันกำลังจะมา มันสัญญาณเตือนเนี่ยยิ่งถ้าคุณเห็นท้องฟ้าอย่างที่แม่หมอเคยบอกว่าถ้าคุณเห็นท้องฟ้าที่มันเป็นลักษณะแบบเนี้ยเส้นอะเส้นสีฟ้าๆขึ้นมาเป็นแสงเป็นเหมือนลำแสงอะคุณเห็นไหม เส้นลักษณะแบบนี้คือการน้ำท่วมใหญ่นะคือพายุที่จะมายิ่งถ้าเส้นมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ยมหาน้ำยิ่งเยอะนะคะ สังเกตท้องฟ้านะ อย่างบางทีแม่หมออยู่แถวดอยสะเก็ดวันไหนแม่หมอเห็น เป็นเส้นเส้นอย่างเงี้ยแม่หมอเตรียมตัวเลยวันนั้นฝนจะต้องตกหนักแน่นอนถ้าเป็นเส้นเล็กๆนะเอ้าตกหนักแน่ๆที่ไหนจะต้องมีท่วมอีกแน่ๆเลยมันจริงๆค่ะเดี๋ยวรอสักข่าวไม่เกิน1คืนอะค่ะ1คืนหรือ2คืนมันจะมีข่าวออกแล้วว่าที่ไหนน้ำท่วม มันจะอยู่ใกล้ๆไม่ไกลจากเราหรอกถ้าเป็นท้องฟ้าลักษณะแบบนี้นะ ไอเนี้ยสัญลักษณ์พวก แผ่นดินไหวน้ำท่วมนะมันจะมีมานะคะพวกเนี้ย มันไม่ใช่ท้องฟ้าที่สวยงามหรอกมันเกิดจากการแปรเปลี่ยนของชั้นบรรยากาศที่มันมีการกระทบกระเทือนกันมีการสภาวะไม่ปกติอะเหมือนร่างกายคนเราอะถ้าร่างกายคนเราฮอร์โมนหรือว่าธาตุในร่างกายมีอะไรพลังงานในร่างกายมีอะไรที่ไม่ปกติสักอย่างหนึ่งไม่สมดุลอะร่างกายเราก็จะเจ็บป่วยร้อนในเป็นนู่นเป็นนี่ธรรมชาติเหมือนกันถ้าธรรมชาติปกติเมฆมันก็จะปกตินะคะถ้ามันมีสัญลักษณ์อะไรที่ไม่ปกติแสดงว่ามันกำลังจะเกิดการสั่นสะเทือนอะไรที่ไม่ปกติตามมา อย่ามองว่าเป็นแค่ความสวยงามเป็นแค่บรรยากาศวิทยาศาสตร์กระทบอันนั้นกระทบอันนี้เอาโหราศาสตร์บ้างก็ดีนะคะใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเนาะเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะ อันนี้เรื่องของความเชื่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่บังคับกันไม่ได้เนอะ บางคนบอกไม่เคยเห็นผียังงมงายคุณเอาผีมาให้ดูหน่อยสิ เฮ้ยถ้าเอาให้ได้นี่เอาให้ตั้งนานแล้วแต่อีกไม่ต้องห่วงค่ะอีกหน่อยแม่หมอจัดให้เห็นทุกคน <laughs> เดี๋ยวประตูเปิดสามภพก่อนนะคะ เห็นแล้วรอดหรือเปล่าไม่รู้ ได้เห็นทุกคนแหละค่ะผี ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่นะคะ อสุรกายก็อาจจะได้เห็นแหละค่ะแต่อาจจะไม่ได้เห็นทุกคนนะคะ น้ำอันนี้ก็เป็นลักษณะของคลื่นน้ำนะคะของพายุใหญ่นะที่จะมีมาคลื่นสึนามิต่างๆนะคะพวกเนี้ยส่วนใหญ่ไม่ใช่ภาวะปกติหรอกค่ะไม่ใช่แสงกระทบเอฟเฟกต์อะไรสวยงามนะ เนี่ยรุ้ง <laughs> ถ้ารุ้งแบบนี้คุณเตรียมตัวน้ำนะคะ เนี่ยเตรียมน้ำเถอะค่ะ มันบ่งบอกถึง น้ำที่มันจะจมบาดาลนะคุณ มันไม่ใช่แบบโอ้โหแสงสีทองพองอำไพนะไม่ใช่คนละอย่างกันนะคุณ มันเป็นสัญลักษณ์ของพวกจันทราของพวกน้ำทั้งหลายนะ ไม่ใช่แสงสุริยะแบบว่า พระอาทิตย์ทรงกฎดับความร้อนอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็ทะเลเพลิงเนาะรู้อยู่ว่า ไฟไหม้ แผ่นดินไหว ทั้งหลายแหละถ้ามันเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ก็ เราจะได้ป้องกันตัวเองนะคะมันดูเอาไว้นะคะแม่หมอเตือนอยู่เสมอว่า คลิปหลายๆคลิปที่แม่หมอลงไปเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยแม่หมอไม่ได้ระบุหรอกว่าใครจะเป็นนายกแต่แม่หมอเห็นแต่ลุงตู่อยู่ จะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังไม่รู้แม่หมอเห็นแต่ลุงตู่อยู่โอเคปะและสิ่งที่จะตามมาก็คือ ถ้าเมื่อไหร่มีสงครามกลางเมืองเมื่อนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะเกิดไอ้น้ำตัวเนี้ยมันจะเกิดสัญลักษณ์ที่เขามาเตือนเนี่ยน้ำมันจะเกิดทั่วเมืองเนี่ย ถ้ามันยังไม่เกิดสงครามกลางเมืองคุณก็อยู่ต่อไปชิวๆค่ะโอเคเนาะ จึงจะได้ไม่ต้องถามแม่หมอว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ตามนั้นแหละค่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ภาวนาให้มันอย่าเกิดสงครามกลางเมืองละกัน แต่ถ้าสงครามกลางเมืองไม่เกิดภัยพิบัติใหญ่ๆไม่เกิดคุณก็ไม่มีวันได้เห็นนารีขี่ม้าขาวโอเคเนาะ เพราะว่า ฟ้าลิขิตมันฟ้าลิขิตมาเป็นแบบนี้ คุณก็สงสัยว่าทำไมนารีขี่ม้าขาวไม่มาสักทีก็มันยังไม่ถึงตามที่เขากำหนดไง บางครั้งอ่ะเขาก็ทำไสยศาสตร์กันเอาไว้นะคะคนทำไสยศาสตร์กันเอาไว้ไม่ให้มันเกิดไม่ให้นารีออกมานี่เยอะแยะแต่อันนี้ขอไม่เล่านะคะ เดี๋ยวจะกระเทือน <laughs> กระเทือนเอาเป็นว่า ถ้าคนทำนะเขาจะรู้ถ้าเขาได้ฟังคลิปนี้แต่ขอไม่ข้องเกี่ยวกันนะแม่หมอแค่เอาเล่าสู่กันฟังนะคะ ไม่มีอะไรเยอะนะเดี๋ยวเฉพาะการเมืองไทยนะ อย่างนี้เนี่ยคุณเห็นตาน้ำตรงนี้ไหมคะที่แม่หมอคลิกเล็กๆเนี่ยเมาส์ชี้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นพายุแหละถูกแต่อันเนี้ยคือตาน้ำตาน้ำมันก็เหมือนจุดศูนย์กลางของน้ำอ่ะจุดศูนย์กลางของคลื่นพายุที่เขามาเตือนว่า พายุมันจะมาใครจะมองว่าแม่หมอนะงมงายไร้สาระเรื่องของคุณนะ <laughs> เรื่องของคุณถูกปะคุณอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรสิ่งที่แม่หมอเตือนมันไม่ได้บอกว่าเตือนวันนี้พรุ่งนี้ต้องเกิดหรือว่าคุณเป็นคนความอดทนน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะแต่สิ่งที่แม่หมอเตือนคือวันข้างหน้าอาจจะอีก 1-2 ปีต่อจากนี้ก็ได้ แต่อย่างน้อย 1-2 ปีต่อจากนี้ถ้าคุณออกไปหาพื้นที่ข้างนอกไปปลูก พืชเลี้ยงสัตว์อะไรเอาไว้เมื่อมันเกิดคุณมีที่อยู่ที่กินแต่ถ้าวันนั้นมาถึงคุณไม่เชื่อตุกตากมาถึงคุณหนีไปไหนได้อะคุณหนีไปเสร็จคุณก็ไม่มีอะไรกินอยู่ดีเพราะคุณไม่ได้เตรียมอะไรเลยไงถูกปะ อันเนี้ยแม่หมอเนี่ยมาพูดให้ฟังอนาคตค่ะอาจจะ 1-2 ปี 2-3 ปีก็แล้วแต่แต่คุณเตรียมทันอะ แม้แต่คุณไม่มีเงินในวันนี้คุณก็สะสมได้สะสมน้อยคุณก็ยังจะเตรียมทันไง ไม่มีหมอดูคนไหนเข้ามาเตือนคุณแบบ วันเนี้ยแล้วพรุ่งนี้เกิดเอาแม่หมอเคยเตือน ปีก่อนนู้นเตือนว่าสมุทรปราการน้ำจะท่วมให้ระวังน้ำ เตือนคือเตือนตอนเช้าหรือเปล่า กลางคืนน้ำมาค่ะเตือนแป๊บเดียวน้ำมาเลย ลูกดวงแฟนคลับก็มาบอกเฮ้ยเตือนแบบนี้ใครจะไปทันเนี่ยเตือนเร็วก็โดนด่า เตือนช้าก็โดนด่าจะเอายังไงล่ะ เอาเป็นว่าเตือนช้าดีกว่าเนาะอย่างน้อยคุณมีเวลาเตรียมตัวทันเตรียมไว้ดีกว่าไม่ได้เตรียมถูกไหมคะ เหมือนกับคุณฝากเงินอะฝากไว้ดีกว่าไม่ได้ฝากเก็บเงินไว้ดีกว่าไม่ได้เก็บเหมือนกันค่ะเหมือนกันเนาะ ฟังไว้นะคะนี่อันนี้นะ อันนี้ข้อมูลเหล่านี้ส่วนใหญ่จะไปเอารูปภาพมาจากอินเทอร์เน็ต TikTok ก็ขออนุญาตภาพนะคะเอามาโชว์ว่าเนี่ยมันเป็นภาพธรรมชาติ ที่เขากำลังบ่งบอกว่ามันกำลังจะมานะเขามาเตือนนะคะสัญญาณ เสียงแม่หมอดูจะน่ากลัวกว่าไทยธรรมชาติอีกเนอะ <laughs> ภาพเนี่ย เนี่ยมันไม่ใช่ภาพฟ้าสีทองผ่องอำไพภาพน้ำค่ะน้ำตรงเนี้ยขึ้นมาเต็มเลยคุณเห็นไหมคะคุณอาจจะไม่ได้เห็นอย่างที่แม่หมอเห็นเพราะคุณอาจจะไม่ได้มีตาทิพย์เยอะแยะแบบแม่หมอแต่แม่หมอเห็นเป็นคลื่นสึนามิคลื่นน้ำที่มันถล่มซัดเข้ามานะคะเป็นวงแบบเนี้ย ตั้งแต่ตรงเนี้ยอย่างหนักเลยขึ้นมานะ อ่ะโอเค ก็ ให้ เป็น ข้อมูลเอาในการเตรียมตัวนะคะหน้าหมออีกครั้งได้นะคะใครอยากเห็นหน้าสดๆใช้เมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะจะไม่ผิดว่าปีที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ ย้อนแต่ว่าอาจจะไม่เกิน2 ปีอะประมาณนี้ค่ะปัจจุบันหน้าตาก็อย่างนี้ค่ะ โอเคเนาะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ